ซั่วลาว
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านFC กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังมาดูพี่หมวยก้อยข้าวปุ้นนะครับผม น้ำปลาร้าหมอปลานะครับ
ก้อยลาว ก้อยลาวก้อยลาว
ก้อยเล่าก้อยเล่านะครับ กำลังใส่น้ำปลาร้า นะครับ ใส่อย่างนี้อะไร
พริกผง
พริกผง
น้ำปลานิดนึง
โอ้โห
ผงชูรสนิดนึงแล้วก็ น้ำปลาร้ากิโลหนึ่งเนาะใส่น้ำปลาร้าสี่ทัพพี
1 กิโลใช้น้ำปลาร้า4 ทัพพี
ใช่
โอ้โห
แล้วก็ใส่กุ้ง
อันนี้ โอ้โห ก้อยข้าวปุ้นนะครับ ก้อยข้าวปุ้นกุ้งสดมันปะ
กุ้งลวกสุกแล้ว
กุ้งลวก กุ้งลวกสุกแล้ว
ค่ะ
โอ้โหน่ารับประทานนะครับ
ใส่ถั่วใส่ซีลาวใส่บักแตง ใส่ ถั่วพูไอ้ยังก็ถั่วพู ถั่วพูหั่นแล้วก็ลวกก่อนนะคะแต่อย่างอื่นไม่ต้องลวก
แล้วมาเบิ่งสีเดี๋ยวชัด โอ้โห โอ้โห นี่ แต่แซ่บเนาะ
ชิมดูก่อน
ชิมดูก่อนเนาะ ให้หมวยชิมเพราะว่าคอยถือกล่อง ชิมมึงพอดีป่ะ ยั่วๆแล้วยั่วๆ ใครสนใจน้ำปลาร้าหมอปลานี่สั่งได้เลยครับ add ไลน์มาเลย 087 427 7224 ครับ 065 561 3298 นะครับหรือว่าเพื่อนๆทาง ID ก็ได้ครับสั่งผ่านไลน์ add ชื่อไลน์นะครับ @916CISAJ มี at ข้างหน้านะครับ @916CISAJ ครับ น้ำปลาร้าหมอปลาอร่อยชัวร์ครับขวดละ40 บาท มันหอมกลิ่นน้ำปูเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำปลาร้าหมอปลาหอมกลิ่นน้ำปูนะครับ นี่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จ้า
โอ้โหนะครับโอเค นะครับ อย่าลืมนะครับน้ำปลาร้าหมอปลาสั่งได้เลยนะครับ add ไลน์มาเลย 087 427 7224 นะครับนี่ เห็นบ่ สูตรนี้ที่นี่ที่เดียวนะครับหมอปลาแกจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เป็นของหมอปลาแต่เพียงผู้เดียวครับสูตรนี้ไม่มีใครเหมือนแน่นอน เป็นสูตรปูม้านะครับ
ยำต้องใส่น้ำอุ่นด้วยนะคะ
ยำเมื่อกี้เทน้ำอุ่นมันปะ
ใช่น้ำอุ่นประมาณ1แก้วเพราะว่าจะไม่ให้เส้นเข้าขนมจีนมันอืดต้องให้มัน กินน้ำ ด้วยมันต้องมีน้ำ แต่เราต้องเป็นน้ำที่ต้มสุกแล้วเท่านั้นนะคะ
โอ
หรือน้ำอุ่นๆ
้ นี่แหละเขาเอิ้นว่าซั่วข้าวปุ้นมันบ่
แม่นซั่วลาวก้อยลาว
ก้อยลาวข้าวปุ้นใส่น้ำปลาร้าหมอปลานะครับ ปลา ยังนี่
หัวกุ้ง
หัวกุ้ง
ทอดกรอบอร่อยมากเหมือนกัน ใส่ปลาร้า
ได้พี่หมวยกินโชว์นะเนี่ยไลฟ์นี้นะคลิปนี้นะครับให้พี่หมวยมากินโชว์ก่อนนะครับ
ไม่จะเพิ่มผักจะเพิ่มผัก
เพิ่มผักโอ้โหอันนี้มีผักนะนี่
แต่อันนี้ก็
นี่นะครับ เพิ่มผักเพิ่มผักโอ้โหมันจะแซ่บไปดีพี่น้องครับผม
เยอะๆจะได้อร่อยอร่อย
เพิ่มผักใส่บักเตียงนะครับ ใส่เตียง
ใส่ซีลาว
ใส่ซีลาวเนาะ
ค่ะ
ซีลาวภาษาไทยเอิ่นคือกันบ่
ผักชีลาว
ชีลาวก็คือชีลาว
ใช่ค่ะ
แตงนะครับ อันนี้คือวิธีก้อยข้าวปุ้นเอาบอกสูตรไปนะมีอย่างแน่ในนี่น้ำปลาร้าเท่าไหร่นะ
น้ำปลาร้า3-4 ทัพพีแล้วก็ผงชูรส1ช้อนชา น้ำปลา1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำอุ่นน้ำร้อนอ่ะ1แก้วค่ะ1แก้วแค่นั้นละค่ะแล้วก็พริกผง
พริกผงใส่น้ำตาลน้ำมันนี่
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีน้ำตาลอันนี้คือเป็นสูตรนัวลาวเป็นสูตรนัวลาวน้ำปลาแดกหมอป่าคือแบบมันนัวอยู่แล้วไง
ลาว ลาวค่ะ ไม่
ต้อง
ในน้ำปลาร้ามันมีความน่าจะเป็นหวานในตัวอยู่แล้ว
มันจะมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วน้ำปลาร้าหมอปลาแต่ว่ามันจะไม่หวานมากเนาะ
ใช่ค่ะ
คือบอกไงว่าสูตรนัวลาวนี่ก็อร่อยแต่ว่าถ้าใครไปทำรสเปรี้ยวหวานเนี่ยโอ้โหน้ำปลาร้าหมอปลานี่
ไม่มันมันจะก็ต้องเป็นแบบเป็นยำแบบตำหอยแครงไปเลยอย่างเงี้ยตำหอยแครงตำทะเลอย่างเงี้ยถ้าจะใส่น้ำตาลน้ำมะนาวแล้วนะคะอันนี้คือเฮาลาวเนาะสูตรลาวๆอีกจักดอกก่อน
นะครับ นี่นะครับแซ่บปะ
ครับ
แซ่บพี่เนาะ
พี่บูมลองชิมดูไหมมาจับให้
บัวกินเลย
FC จะไม่เชื่อ
เอ้ย
เดี๋ยว FC ไม่เชื่อมาพี่บูมชิมเลยมาถ่ายมา
โอ้โห เอาเบิ่งมาเบิ่งซิมอิ่มเลยเลยนี่โอ้โห
เป็นไงบ้าง
นัว
เผ็ดพอดีเนาะไม่ต้องเผ็ด
เผ็ดพอดีนัวแต่ว่าไม่เค็มมาก คือมันบ่เค็มแหมมันออกนัวๆเลยอ่ะคือแบบโอเคเลยพี่น้องคือแบบตอบโจทย์ได้เลยน้ำปลาแดกหมอป่าแซ่บมันนัวน้ำปลาแดกกันบ่มันนัวกับน้ำปลาร้าโดยที่พี่หมวยแกไม่ได้ใส่ผงนัวเยอะนะ
ไม่ค่ะผงชูรสแค่1ช้อนชาจริงๆใช่
ผงชูรสแค่1ช้อนชานะครับผงนัวแค่1ช้อนนี่นะครับ มากินนำกันพี่น้องครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ ใครสนใจน้ำปลาร้าหมอปลานะครับ เป็นสูตรปูม้าครับ มันจะออกมันๆเนาะ
ค่ะ
มันจะออกมันๆนะครับ หอมกลิ่นปูม้านะครับ
ค่ะ
ขวดละ 40 บาทนะครับ 1 แพ็ค 480 บาท สำหรับ FC นะครับ ที่อยู่ในช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับ สนใจน้ำปลาร้าหมอปลา แอดไลน์มาเลยที่เบอร์โทร 087 427 7224 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 065 561 3298 ครับ น้ำปลาร้าหมอปลาอร่อยนะครับ ทุบความอร่อยทั่วประเทศนะครับ เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ มากินด้วยกันนะพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ